สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม นี่พาแม่นะครับ มาซื้อข้าวนะครับผม มาซื้อข้าวเหนียว เพราะว่าข้าวเหนียวแม่หมดนะฮะยังบ่เบิด เอ่อข้าวเหนียวแม่หมดนะครับยังบ่สุก กำลังขูดพาแม่มาซื้อข้าวนะครับ ตอนนี้กำลังรอ รอแม่ซื้อจักสอบรอบนี้
หาสอบนี่หาสอบ
ซื้อห้าสอบ เออซื้อห้าสอบแล้วนะ บ่มีที่เก็บ
ผมเชื่อหาสอบ
ห้าสอบก็ใช้โดนอยู่ นี่น่ะ
หาสอบก็ใช้ประมาณหามื้อ
กำลังรอ
สิบมื้อ
อืม หนักเลย
มาที่จะให้แหละโทรมา
กำลังคนมาให้
สวัสดีค่ะ
ง่วงนอนอากาศแบบว่าเป็นตานอนครับ
คุณป้าคุณ
อากาศแบบ เป็นครึ้มๆ มื้อเช้านี่ก็หลับคักขนาดครับเมื่อคืนนี่เบียร์ก็นอนแบบ อู้หลับคักอีหลีนะครับ โอ้โห รถบรรทุกอีหลี ได้ละสองสอบนะครับ อันนี้ห้าสอบ ซื้อมาแบบว่าคุ้มค่ามากรถคันนี้นะ แบบ ซื้อมานี่ก็ขนของเลยนะครับนะฮะ ขนของแล้วก็พาหาเงิน พาลุยขนาดเลยนะครับถือว่าโชคดี อันนี้ โอ้ โอ้ โยกเลย เหลืออีกหนึ่งสอบ นี่แหละภารกิจเบียร์มาบ้าน มาแล้วครับอีกหนึ่งสอบมาแล้ว อันนี้มาซื้อที่โรงสีเลยนะครับ
สอบ
นะครับ เอาไปไหนไหนจะเอาลงไงไปนะ ร้อย แล้วก็จะกลับบ้าน อึ๊บ อ่ะ อันนี้ก็ซื้อข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกลับบ้านไป เตรียมไก่นะครับเตรียมไก่ขายต่อนะครับผมนะเบียร์ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การ รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เมื่อแรงครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดขายไก่ทอดให้เบิ่งครับผม น้ำส้มก็มีครับนี่ด้านหลังนะฮะน้ำส้มเตรียมขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ้ามันเกินกล้องเจ้าแม่ขึ้นหนาขาวขึ้นนั่นแท้
เดี๋ยวกล่องงามเนาะ
ที่กล้องแม่บอกขึ้นเหละแอมแปมแท้
<laughs> กล่องงามไหมเนาะโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย